บางทีตัวเลขที่เขาเรียงกันมาเนี่ยเขาอาจจะให้ความสำคัญเป็นแค่ทีละกลุ่มทีละ2ตัวหรือทีละ3ตัวก็ได้อันนี้เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะเขาทดสอบชาวนี่ นะครับในอนาคตพี่แผนพูดถึงอนุกรมที่แบ่งเป็นเซตเซตอะ
คือนึกภาพออกเลยนะ
น้อง คือโยงมาถึงตรงนี้เลยนะน้องต้องดาวอะไรไว้นะ
อ่ะต่อมาข้อ2อนุกรมบวกลบกันบอกไว้ชัดเจนนะคะ
หัวข้อแม่ง
ชัดเจนมากเลย
ก็บอกเหลือเกิน
ข้อ2ช่วยกันตอบเร็วบวกลบกันข้อ2ตอบ15นะคะข้อนี้ก็เป็นอนุกรมเซตเช่นเดียวกันนะคะโดยที่แต่ละเซตมีความสัมพันธ์คือบวกกัน2ตัวแรกบวกกันเท่ากับตัวหลัง2ตัวแรกบวกกันเท่ากับตัวหลังเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ7บวก8เท่ากับ15นั่นเองนะคะ
นะครับพี่บอกแล้วทำไมข้อเมื่อกี้ทำไมไม่เอามาอยู่ในเลขบวกลบกัน
ง่ายอะไรปานนี้ เมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้บวกลบเนี่ย
ดัน ทำได้แล้ว
ทำได้ไปนานแล้วไม่บอกโจทย์ผิดหรอก นะอ่ะต่อมาข้อ3ตอบอะไรคะ12นะคะเพราะเป็นเซตแล้วก็มีความสัมพันธ์แบบข้างในเซตลบกันได้ตัวหลังนะคะ18ลบ6ก็เท่ากับ12เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ16ลบ4เท่ากับ12นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อ6ตอบอะไร ข้อ6 61เพราะ มีความสัมพันธ์กันแบบบวกกันไป เรื่อยๆถูกต้องปะ7บวก8ได้15 8บวก15ได้23 15บวก23ก็ได้38และคำตอบก็คือ23บวก38เท่ากับ61นั่นเองนะคะจะบวกกันต่อเนื่องอย่างนี้ก็ได้ถ้ามันมีความสัมพันธ์นะคะ เลขคูณหารสูตรคูณข้อ1ใครคิดรอบแรกแล้วไม่ได้บ้างเขาไม่ได้วัดความถึกของการลบเลขของน้องนะคะ
ถ้าน้องจินตนาการว่าลบครั้งหนึ่งลบ2ครั้งน้องควรเห็นทางแล้วอะ
ถูกต้อง
ถ้าลบครั้งหนึ่งลบ2ครั้งลบ3ครั้งไม่เห็นทางน้องเปลี่ยนวิธีเลยครับ